เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดนะครับจนถึงเวลา 16.30 น.อยู่แล้วนะครับ
เช้าวันนี้ได้มีการคุยกับทางแจ๊สหรือว่าตัวแทนบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็เพิ่งคุยมาก่อนที่จะลงมาเนี่ยครับเพิ่งคุยมาผมก็บอกแจ้งเข้าไปบอกว่าให้แจ้งผู้บริหารด้วยนะครับว่า ขอให้แถลงข่าวเป็นทางการด้วย นะครับว่าจะเอายังไง นะครับเพราะว่าทางสำนักงานก็ยังไม่ทราบว่าจะเอายังไงต่อไปครับ
นี่คือ
เคาะราคาก็พยายามคุยกับเขาเพื่อที่จะส่งสารกลับไปว่า เนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็ได้รับโทรศัพท์จาก ทาง ตลาดหลักทรัพย์เช่นกัน นะครับว่าตกลงเนี่ยเขาจะมาชำระเงินหรือไม่การกสทช.เองเนี่ยเราก็คง บังคับไม่ได้ทางสำนักงานหรือว่าทางตลาดหลักทรัพย์ร่วมกันเนี่ยประสานกับทางบริษัทแจสโมบายด้วยเนื่องจากว่า บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทมหาชนนะครับมันไม่ใช่บริษัทส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรที่จะ ดำเนินการแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าจ่ายหรือไม่จ่ายเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วถูกไหมครับ เขาอาจจะแถลงข่าวโดยที่จะจ่ายก็ได้ หรือไม่จ่ายก็ได้ถูกไหมครับผมอยากให้รอฟังตรงนี้ก่อนนะครับรอฟังว่าแจ๊สเขาจะแถลงข่าวว่าอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งเขายังมีระยะเวลาจนถึงเวลา 4:30 นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นเงื่อนไข ภายใต้กรอบระยะเวลาต้องเลยเวลา 16.30 น.ไปก่อน